สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูน้ำไส้เด้อครับผมอูน้ำไส้สิพาพ่อแม่พี่น้อง มาตามหาแนวทางนำกันเด้อครับอ่า พาพ่อแม่พี่น้องมาเปิดหูเปิดตาไปเที่ยวนำกันเนาะครับผม หลังจากไป ตามแนวทางจากปู่ วัดป่าเนาะครับผม ก็เลยเลยมา โพนพิสัยนะครับผมก็ได้ให้พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งชมวิวนำกันเนาะครับผม ปู่วัดป่าศรีชมพู ครับผมก็สิให้แนวทางอูน้ำไส้เนาะครับผมงวดนี้ ปู่ว่าปู่พร้อมแล้วครับ อูน้ำไส้ก็เลยมา ตั้งกล้องถ่ายเลยครับผมพาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศเนาะครับ นะครับ นี่ก็ พญานาคเนาะครับผม อยู่ ข้างคลองเนาะครับผม แม่น้ำโขงครับผม ใหญ่ขนาดเลยเด้อครับผมก็ เป็นบรรยากาศเนาะครับ ให้ เอฟ ซี ได้ เบิ่งนำกันความสวยงามเนาะครับผม ก็ ขอขอบพระคุณปู่วัดป่าศรีชมพูนะครับ ที่ให้แนวทางดีๆสำหรับอูน้ำไส้ ได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับผม ก็เป็นกำลังแรงใจให้อูน้ำไส้ด้วยครับ เพื่อเป็นการบ่เสีย คลิป ดีๆพลาดคลิปนะครับผม ก็สิพยายามตามหาแนวทางให้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับผม เพื่อได้ลุ้นโชคลุ้นลาภนำกันเนาะครับ นะครับ ทางฝั่งลาวเนาะครับผมเป็นภูเขา สูงใหญ่ขนาดเลยครับผมภูเขา เมฆก็ยังบ่ฮอดเนาะครับผม เมฆต่ำกว่าครับผม ครับน้ำไหลขึ้นแรงขนาดครับผม แม่น้ำโขงครับ มื้อนี้ก็มากับ แม่น้ำเชียพ่อเก้ามาเชียเนาะครับผม มา ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ นะครับ ครับก็บ่ายกว่าๆแล้วเนาะครับผม เป็น สถานที่ท่องเที่ยวเนาะครับ ครับหม้องท่องเที่ยว มื้อนี้คนบ่ค่อยมีเนาะครับผม แดดก็บ่ค่อยออกเนาะครับ รู้สึกเย็นสบายครับผม เอาครับ ผู้จะรอนานเนาะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งแนวทางนำกันได้เลยครับผม
โอ้
ปู่ครับอูน้ำเซกราบนมัสการครับปู่
อ่าเจริญพรเจริญพรดีนะ
ครับ อยู่ดีมีแห้งบ่ครับปู่
เออ
โอ้ เป็นจั่งใดครับมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศทางแม่น้ำโขงนำเด้อครับปู่มื้อนี้
โอเคเที่ยวไกลตะบันนะ
มาหาแนวทางพร้อมแล้วครับปู่
น้ำขึ้นบ่น้ำ
<laughs> น้ำก็ อยู่กลางๆอยู่ครับปู่ อืมทันได้ขึ้นลงพอดีอยู่ครับ
ทางบ้านฝนตก
แม่นครับผม อ่า งวดนี้เดินดีบ่ครับปู่
เลขวิ่งมันก็บ่ค่อยหลุดดอกเลขวิ่งนะ
โอ้ครับเลขวิ่งบ่ค่อยหลุด ครับ
วิ่งเลข เอา สองตัวมาตัวหรือเรียกกลางก็ได้นะอ่า
ครับผม ครับ เอางวดนี้เป็นยังไงแน่เนาะครับปู่
ออกมา เอาเลขตารางเนาะเอาเลขตารางไปก่อนนะ
เลข
ไว้เป็นแนวทาง
ครับผม
นะเลขตารางมีหกตัวเด้อ
ครับผม
ข้างบนนะหกกับเจ็ด
ข้างบนหกกับเจ็ดเนาะปู่
แมนต่อต่อลงมาสองกับสาม
หกกับเจ็ด บนนี่หกกับเจ็ดแล้วก็สองกับสามป่ะครับ
แมนสองกับสามเขียนใส่หกกับเจ็ดแหละ
สอง
มันเป็นเลขกัน
กับสามครับผม
ตารางหก แล้วก็เก้ากับศูนย์
เก้ากับศูนย์ครับผม
มันเป็นเลขกัน สองตัวมาตัวนี่เนี่ยเนี่ยคือชุดใดก็ได้นะ มันจะบ่ใครหลุดตะเกียนะแล้วจะจับจับนั่นนี่ก็ได้นะ
ครับปู่ ครับ ครับผม
คือถามปูคำนวณเนาะหกกับเจ็ดนี่จะมาหลักหน่วยบนนะ
อ๋อครับ
นั่นแหละถ้ามีตัวใส่ก็ใส่เลยนั่นเกีย อ่าสองกับสามอ่าบ่ไปบนกับไปล่างนะเก้ากับศูนย์นะมันสิจับไม่มีแหละ
ครับ
สองตัวมาตัวนะ
อันนี้บน
เนี่ยมันนั่น
บนล่างลนเนาะครับปู่
แม่นบนล่างนะไม่มีนะให้พยายามให้จับเบิ้งถ้าเบิ้งไม่ตัวดีตัวใดตัวดีให้ใส่สองตัวมาตัวเนี่ยหกกับเจ็ดสองตัวมาตัวนึง
อ๋อครับผม ครับ อ๋อครับ
อืมคือสองกับสามจะมาตัวนึงนะเก้ากับศูนย์จะมาตัวนึงนะ
ครับผม เก้ากับศูนย์ก็มาตัวหนึ่ง
คือสามตัวเลยได้วิ่งสามตัวนะ
ครับ
ไม่ใครหลุด
ตรง ตรงมาให้เห็นเนาะครับปู่
แม่นเป็นนั่นแหละตามนั่นไปนั่นแกมันก็เขาแค่สามตัวนั่นแกก็ตั้งว่าจะเขาบนล่าง
ครับ
มันก็บ่ใครหลุดดอกเรื่องนั่นนี่แหละ
อ๋อครับ ปู่จับคู่ให้อูน้ำใส่นะครับปู่
จับนั่นจับปูจะไว้เนาะจับกันที่แรกก็มาเอา
ครับผม
หกกับเจ็ดที่หลักหน่วยบนนะบนแล้วนี่
ครับผม
ปูจับสามนี่สามเจ็ดสามเจ็ด สามหกนี่นะ
สามเจ็ดสามหกเนาะครับปู่
แล้วก็ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดครับผม
ศูนย์เจ็ด นั่นแหละ ถ้าล่างนั่นล่างปูมาเก้าอือเด่นเก้าเก้ากับศูนย์นี่มาล่างแม่น
ล่าง เด่นเก้าครับผม
ปูจับอันเก้าสองกับเก้าสามสองคู่นี่แหละ
เก้าสองกับเก้าสามเนาะครับปู่
ยังจับตารางนะ
ครับ แต่ว่ามีสามตัวตรงๆให้อูน้ำใส่บ่ครับปู่จักสุด
สามตัวนี่ศูนย์สามเจ็ดกับศูนย์สามหกแหละศูนย์ใส่ใส่นี่แหละ
ศูนย์ ศูนย์สามเจ็ด
กับศูนย์สามหก
กับศูนย์สามหกเนาะครับ ครับ
อ่ามีมีตัวใส่นั่นใส่หกกับเจ็ดน่ะดูรักบนหน่วยน่ะ
อ๋อครับ
บน อ่าส่วนมากผู้ทำให้เขาดอก
อ่า ครับปู่
อืมก็เรียก ถ้าเรียกกันแนวแนวปูมักเนี่ยนี่นี่ได้บาทปูเดียวอ่อนสูตรนึงนะ
ครับปู่
มาใส่หกกับเจ็ดเอา มีกับห้าเอาลักสุดนะมีกับหามาใส่หกกับเจ็ดเอาปูมักตัวนี้
หกกับเจ็ดติครับปู่
แม่น หกกับเจ็ดเป็นหลักหน่วยนะผู้เอาหลักหน่วยนะ
ครับ
เออคือ ตัวหนึ่ง ที่ที่เจ็ดห้าเจ็ด
ที่เจ็ดห้าเจ็ดครับผม
แต่ว่าสี่หกห้าหกนี่แหละคือที่ที่ชุดนี้มันมันคนละชุดนะ
ครับ
นั่นแหละ มาชุดใดเดี๋ยวชุดนั่นแหละถ้าผู้ เอากันไว้นะ ที่ชุดนี่
อืมครับ
แมน
กันไว้มีสี่ชุดครับผม
อันนี้คือ แมน คือเนี่ยคือหกกับเจ็ดนี่แหละหาตัวมาใส่รถเออ
ปู่ อ๋อ อ๋อครับปู่เน้นตัวใดครับผม
เน้นเนาะเน้นนั้นตามปูมักปูมักหาเจ็ดส่วนหาที่กับที่เจ็ด
ห้าเจ็ดกับสี่เจ็ดนี่ล่างหรือบนครับปู่
บนเป็นเลขบนนี่บนต้องกลับเลยนี่คือหกกับเจ็ดเป็นเลขกันบนแล้วนะเลขหลักหน่วยบนแล้ว
อ๋อ เจ็ดครับผม ครับผม
นั่นแหละคืออันเลขไว้กลับเลขปูจะได้นะเลขบนนะ
ห้าเจ็ดสี่เจ็ดเนาะครับปู่
แมนคือจับได้หกกับเจ็ดนะหาตัวมาใส่เลยนะ
ครับ
นั่นแหละถ้าจำในตารางก็ย่านมันตารางสามกับศูนย์ย่านมันลางนะ
ครับ
ปูเลยเอา หนึ่งกับห้ากันไว้อีกนะ
อืมครับ
ว่ามัน ต้องจนกับบ่มีในตารางนะมันบ่ใครลดเกินกันเลย
ครับปู่
นั่นแหละบ่รู้ว่าตัวใดสิมาบนมาลาง ถ้ามาในตารางบนมาในตารางเนี่ย มันก็สิเข้าอันตัวนั้นแหละ สามหกสามเจ็ด หรือศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะนะมันเป็นแค่แนวทาง
อ๋อครับ ครับผม
ถ้ามี
อ่า มีเลขดับบ่ครับปู่
ถามมัก เลขดับมันบ่ใครนั่นหรอกใครเลขดับเลขเลขมาเลขเลขออกก่อนนะ
ครับ เอาแต่เลขออกเนาะครับปู่
งานเลขดับมันบ่ได้เงิน
ครับมันบ่ได้เงิน
มันเฮ็ดให้คนนั่นเด้
ครับ
งาน
เอาเลขออกมันจังรวยเนาะครับปู่
งานคือแน่ๆคือเอาหกกับเจ็ดอันอย่างไว้เลยวิ่งสองตัวมาตัวเดียวตัวนี้แหละ
ครับ อิสองตัวมาตัว
ไม่ต้องอะไรนะ
ครับผม
งั้นครับผู้ใดมีตัวดีตัวใส่ก็ใส่เลยหกกับเจ็ดหลักหน่วยบน
ต้อง ต้องมาให้เห็นเนาะครับปู่
แม่นหลักหน่วยบนแหละเอาสองตัวแล้วมันจะงานเล่นง่าย
ครับ ครับผม
อืม แหละ
เอาก็ปู่ก็มีแนวทางเพียงส่ำนี้เนาะครับ
งานเบิ่งไปเบิ่งเกินรอบแรกนะมันวัดนี่นั่นนะเบิ่ง
ครับผม ก็
เอาไปเป็นหน้าทางเหมือนกันนะ
เป็น คลิปแรกเนาะครับปู่
งาน เป็นยังไงคือจับหกกับเจ็ดนี่แหละ
ครับ
หกกับเจ็ด หลักหน่วยบนแล้วกัน
เอา ครับ คลิปนี้ก็ขอให้ปู่อยู่ดีมีแรงนะครับ
อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับกราบนมัสการครับปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้ตามแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันแล้วเนาะครับ ผม อ่าเบิ่งเอาเด้อครับ แนวทาง ของปู่ มีให้เรื่อยๆเนาะครับ ก็เป็นคลิปแรกเนาะครับ ผมติดตามให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ จากปู่ วัดป่าศรีชมพูเนาะครับก็เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี เด้อครับ ผมเพื่อได้โชคได้ลาภนำกัน ครับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องถูกหวยรวยเงินไปนำกันนะครับอยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองครับผม ก็สู้ๆนำกันเนาะครับ มีเข้ามีออกเลยเนาะครับ ผม ครับก็สิพยายามตามหาแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับ ผมครับบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันเนาะครับ ก่อนจบคลิปเนาะครับผม ก็ จะได้กลับบ้านแล้วเนาะครับผมถึงเวลาแล้วครับ สิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งแนวทางตัวเลขเนาะครับ เขียนให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับผม ก็ให้ เบิ่งเป็นแนวทางเพื่อได้โชคได้ลาภเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงทุกคนนะครับผม ร่ำรวยเงินทอง สวัสดีครับ